พลาดเลยนะน้องเทน
ใช่ประทับใจมาก
โอ้โหเล่นเพราะมากเลยถ้าเออคนใครเป็นคนเลือกเพลงนี้ให้น้องเทนคะ
เลือกเองครับ
ว้าวน้องเทนรู้ไหมว่าเออทำไมทำไมถึงเลือกเพลงนี้ไปได้ยินมาจากไหน
ได้ยินพ่อฮัมอยู่บ่อยๆครับ แล้วก็ เห็นที่เลือกเพลงนี้มาเพราะว่าเห็นคนอื่นเลือกเพลงฝรั่งหมดก็เลยเอาเพลงไทยให้แตกต่างกันบ้างอะครับ
โอ้น่ารักมากอะค่ะค่ะ
เทนคะ เทนซ้อมนานไหมคะ
ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ
คุณครูสอนเปียโนเทนดุไหมคะ
ไม่ดุ
ต้องรีบบอกใจดีมากๆอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
ใจดีมากๆ
ใช่ครับ
นะคะเพราะว่าเราก็เป็นเพลงไทยแล้วก็สามารถมาเล่นที่เปียโนได้ด้วยนะคะแต่หมายถึงว่าไปเล่นกับระนาดไม่ได้แต่หมายถึงว่าเล่นอย่างเงี้ยเสียงมันค่อนข้างใกล้เคียงแต่ไปเล่นกับระนาดเลยเอาระนาดมาตั้งแล้วก็เล่นกับเปียโนอย่างเงี้ยเล่นไม่ได้เสียงไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นนะคะค่ะน้องเทนเก่งมากเลยทำให้
ขอบคุณค่ะเทน
ผู้ปกครองหลายท่านเนี่ยมีความสุขมากในวันนี้นะ